สวัสดีครับ มาดู คลิปโอเน็ตนะครับชุดที่ 6 ต่อนะครับเป็นข้อ 11 นะครับ นักเรียนนักบินอวกาศชั่งน้ำหนักได้นะครับบอกชั่งน้ำหนักได้735 นิวตัน นี่เป็นน้ำหนักนะครับถ้านักบินคนนี้ไปอยู่บนดวงจันทร์ ซึ่งมีค่าโน้มถ่วงเป็น1/5หมายความว่าอะไรนะฮะ G โลกคือ 9.8 ใช่ไหมแล้ว ครูตีเป็น 10 ไปเลยนะครับ G ดวงจันทร์นะ G ดวงจันทร์ เป็นเท่าไหร่นะครับ1ใน 5 ของโลกนี่นะก็คือเท่าไหร่นะเนี่ย2โอเคไหมฮะ นักบินอวกาศผู้นี้จะมีมวลเท่าใดมีมวลเท่าใดมวลเป็นปริมาณอะไรครับ มวลเป็นปริมาณสเกลาร์นะฮะ สเกลาร์ ไม่เปลี่ยนมวลจะคงที่ ไม่ว่าอยู่ภายใต้แรงดูดที่ใดก็ตาม นั้นเราก็หามวลก่อนจากนิวตันตรงนี้หามวลได้ครับ W เท่ากับ mg m เดียวก็เท่ากับ W เห็นไหมส่วน G W เราคือ7 735 ค่าแรงดูดคือ 9.8 ผมตีเป็น 10 แล้วประมาณนั้นนะครับ เราก็จะได้ประมาณ 73.5 นะครับอาจจะได้มากกว่านี้หนึ่งเพราะเราเปลี่ยนจาก 9.8 เป็น 10 นะครับ ได้มากกว่า 73 ก็เป็นข้อไหนฮะก็เป็นข้อ 1 นะ อันนี้เป็นการประมาณนะที่ถ้าให้ถูกต้องต้องเป็นอันนี้นะฮะ735 ส่วน 9.8 ซึ่งมันยากต่อการคิดคำนวณนักเรียนครับโอเน็ตคุณหัดประมาณเอานะครับถ้าเราใช้ 9.8 ถ้าเราเอา 10 ค่ามันจะลด ลงเพราะนั้นถ้าเราใช้ 9.8 ค่าจะต้องสูงขึ้นหลังจากคุณคำนวณอันนี้ได้แล้วครับประมาณ 73 74 มากกว่า 73 74 ก็ดูช้อยครับมันมีแค่ 75 ข้อเดียวอันนี้คือไม่งั้นมันเสียเวลาหารด้วย 9.8 นะ บางคนหารผิดไปเลยก็ได้นะครับก็ต้องระวังนะครับหัดประมาณเอานะครับฟิสิกส์ ฝึกทักษะการประมาณให้เป็นนะครับ ต่อไปนะครับข้อ 12 ยิงอนุภาคนิวตรอนนะมาดูนะฮะนิวตรอนนะนิวตรอนนี่คือ n นะฮะ สมการ ก็คือ n 1 0อันนี้คือประจุนะอันนี้คือประจุ อันนี้คืออะไรมวลนะประจุไม่มีนะนิวตรอนนะ เข้าไปในสนามแม่เหล็กอนุภาคนิวตรอนจะเคลื่อนที่ ตามข้อใดเพราะนั้น วัตถุใดก็ตามนะครับที่มีประจุจำนะ วัตถุ ใดก็ตาม ที่มี ประจุไฟฟ้า จะถูก แรงแม่เหล็ก กระทำ นะแม่เหล็กแรงกระทำ เสมอ จึง ทำให้ เคลื่อนที่ เป็นรูปโค้ง หรือวงกลม ถ้า ไม่มีประจุ ก็ไม่ถูกแรงกระทำ วัตถุ จะ เคลื่อนที่อิสระ เมื่อดังนั้นข้อนี้ก็จะเคลื่อนที่เป็นแนวไหนนะฮะเคลื่อนที่อิสระก็คือปรื๊ดเลยเป็นแนวตรงมาเลยครับไม่เกิดการเบี่ยงเบนเลยก็ตอบข้อ 2นะฮะ ทันนะครับ อันนี้จำหน่อยนะครับผมเสริมให้ว่า ลักษณะเป็นยังไงเพราะมันใช้กับข้อสอบอื่น ได้นะครับ ข้อ13ครับ เมื่อคลื่นผิวน้ำเดินทางจากน้ำตื้นไปลึกอันนี้เป็นเรื่องน้ำตื้นไปน้ำลึกนี่เป็นเรื่องการหักเหนะฮะเป็นเรื่องการหักเหการ หักเห การหักเห concept ที่ต้องจำเลยนะครับคือ วิธีจำง่ายๆเลย n ตรงข้ามกับชาวบ้าน v ซีตาแลมดานะเมื่อ f คงที่ f คงที่นะ n คือค่าดัชนีหักเห v ความเร็วซีต้าคือไซน์ซีต้านะครับแลมดาคือความยาวคลื่น จากน้ำตื้น ไปน้ำ ลึก น้ำลึก ตื้นไปน้ำลึก วิธีจำง่ายๆนะน้ำลึกน้ำลึกคือมากถูกไหมฮะเพราะนั้นนี่เลยฮะ v ซีต้าแลมดามากวิธีจำนะครับแสดงว่า n จะเป็นไงนะ n น้อยนี่คือน้ำลึกพอเราได้น้ำลึกน้ำตื้นก็จะตรงข้ามเลยครับก็ v ซีต้าแลมดาเป็นน้ำ น้อยก็คืออะไรครับค่าน้อย n ก็จะมาก โดย f คงที่ concept เหล่านี้นะต้องจำนะครับเรื่องการหักเหน้ำตื้นน้ำลึกพอได้ concept ตัวนี้ก็ไปดูที่ choice เลยครับคราวนี้ ความถี่เห็นไหมความถี่คงที่นะครับเขาบอกมีความถี่น้อยนี่ไม่ใช่ละครับไม่ใช่ละครับ ความถี่มากอ่ะไม่ใช่ละความถี่มากความถี่น้อยไม่ใช่ความถี่มันต้องเป็นไงนะ คงที่ อัตราเร็วน้ำตื้นน้อย กว่าน้ำลึกเห็นไหมลึกยิ่งลึกยิ่งมากยิ่งตื้นยิ่งน้อยอัตราเร็วน้ำตื้นมากกว่านี้ก็ไม่ถูกนะครับตอบข้อไหนนะ ความเร็วในน้ำตื้น น้ำตื้นต้องเป็นไงนะ เห็นไหมน้ำตื้นต้อง น้ำตื้นเห็นไหมน้ำตื้นเป็นไง น้อยน้ำลึก V ซีต้าแลมด้ามากเพราะนั้นอัตราเร็วในน้ำตื้นน้อยกว่าอัตราเร็วในน้ำลึกนี่ก็ถูกนะอันนี้น้ำตื้นมากกว่าจะผิดนะครับ ทันไหมครับ ต่อไปข้อ14นะครับคลื่นในเส้นเชือกมีระยะห่างระหว่างสันคลื่นเห็นไหม สันคลื่นลูกที่1กับลูกที่5นี่เทคนิคเลยนะครับเมื่อเจอแบบนี้คุณจำเลยครับว่า ยาวเท่ากับเท่าไหร่แลมด้า มันยาวเท่าไหร่ฮะข้อนี้40เซนเห็นไหมครับเท่าไหร่แลมด้าคุณก็จับ อะไรสันมาลบกันครับ5ลบ1ก็เหลือ4นะ4แลมด้าเห็นไหมครับ ทันไหมครับ ก็แสดงว่าแลมด้า1ก็เท่ากับอะไร40ส่วน4ก็ตอบ10นะ10เซนติเมตร แต่โจทย์ไม่ได้ถามแลมด้านะครับโจทย์ถามอะไรนะ อัตราเร็วเข้าสูตรนะครับเข้าสูตร V แลมด้า F โจทย์หา V หาบนคูณกันนะ V เท่ากับแลมด้า F หรือ F แลมด้าแลมด้าได้แล้วครับ10เซน10เซนแปลงเป็นเมตรซะเป็น 0.1 เมตรก็คูณไปฮะ 0.1 F เท่าไหร่ครับโจทย์ให้มาแล้ว เดี๋ยวมาแล้ว20คูณอะไรครับ20คูณ 0.1 ก็ได้เท่ากับ2เมตร per sec ก็ตอบข้อ 1ทันไหมครับ ต่อไปมาดูข้อ15นะครับ ดาวเทียมที่ใช้สำรวจทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นโลกเช่นป่าไม้แม่น้ำลำธารโดยการถ่ายภาพต้องใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อะไรนะครับต้องใช้คลื่นไฟฟ้าอะไรคือใช้อะไรครับเคยเห็นไหมครับอินฟราเรดนะอินฟราเรดนะ แสงก็คือแสงทั่วไปนะครับรังสี X ไมโครเวฟพวกนี้สะท้อนน่าจะเป็นอินฟราเรดนะครับเป็นการถ่ายภาพอินฟราเรดเคยได้ยินไหมครับ ต่อไปข้อ16นะครับเสียงจาก แหล่งกำเนิดมีกำลังเห็นไหมให้กำลังมาเป็นวัตต์นะ P ให้ P มานะผ่านช่องความกว้างกว้างสูงก็คือพื้นที่นะฮะ ในแนวตั้งฉากความเข้ม สมมติว่า เอ้ยโอ้โหเรื่องนี้จำไม่ได้เลย สูตรอะไรนะโจทย์ถามอะไรนะดูฮะวิธีสังเกตฮะโจทย์ถามความเข้มดูนามสกุลครับ ถ้าคุณไม่ได้จริงคุณดูนามสกุลเลย เนี่ยความเข้มเขียนจำสูตรไม่ได้เขียนเลยเข้มเท่ากับอะไรนะวัตต์เห็นไหม วัตต์ต่ออะไรนะเมตรกำลังสองคุณตั้งเลยอะไรเป็นวัตต์ครับนี่ฮะนี่10กำลังลบ4อะไรคือตารางก็จับคูณกันฮะ มันเป็นเซนนะ 4เซนก็เป็น 0.04 คูณ100เซนก็คือ1เห็นไหมฮะก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ฮะ10กำลังลบ4ข้างล่างเคลียร์กัน4คูณ10ยกกำลังลบ2ลบ2ตัดลบ4เหลือลบ2นะครับก็เหลือ1ส่วน4 1ส่วน4ก็หารครับเป็นอะไรฮะ 0.25 คูณ10ยกกำลังลบ2เลื่อนสัก1จุดก็เป็น ถูกไหมเอ่ยเดี๋ยวกันนะ10กำลังลบ4เซน4เซนนี่นะ1อันนี้ลบ2เหลือลบ2อันนี้0ก็ตอบ 2.25 อันนี้มันได้แค่ 2.5 คูณ 10กำลังลบ3เองนะเนี่ย มีโจทย์อันไหนผิด เอาใกล้เคียงนะครับก็เป็นข้อ3จริงๆน่าจะเป็น25กับ10กำลัง ลบ4นะ ดูว่าผมแทนผิดไหมเนี่ย อันนี้4เซน กับ1เซน ก็ได้4 0.04 ก็คือ4กำลังลบ2ลบ2ตัดลบ2ได้1ส่วน4 1ส่วน4 0.25โอเคไม่น่าจะผิดนะครับ ต่อไปนะครับข้อ17ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนหน้าผาสูง ยืนอยู่ หน้าตึกห่างออกไปนะเป็น S นะครับ เมื่อเขาตะโกน ได้ยินเสียงสะท้อนระวังนะการเสียงสะท้อนต้อง อย่างนี้นะครับเมื่อเรายืนตรงนี้ เสียง นี่กำแพง เสียงไปเนี่ยกลับนะทั้งไปและกลับแต่ระยะทางเราใช้แค่อะไรนะไปอย่างเดียวต้องระวังนะเรื่องนี้ต้องหาร2นะเวลาต้องหาร2นะ เพราะนั้นเขาบอกว่าระยะทางอันนี้เข้าสูตรพื้นฐานนะครับ S V T แต่ระวังเวลาต้องหาร2เพราะเวลาไปกลับระยะทางแค่ไปเดียวหรือไม่ก็ใช้เวลา ทั้งไปทั้งกลับเขาบอกกลับมาเวลาเท่าไหร่นะเพราะนั้นอย่าลืมได้แล้วหาร2ก็หรือไม่ก็คูณ2ก็ได้นะคูณ2ที่ระยะทางก็ได้นะครับเพราะนั้นเมื่อกี้โจทย์หาอะไรนะ จงหาเวลาครับเข้าเลย S T เท่ากับ S ส่วน V นะ ระยะทาง68เราคูณ2ไปเลยก็ได้ครับ เพราะมันจะได้เท่ากับระยะทางคูณ2กับเวลาคูณเวลาไปกลับระยะทางไปกลับก็จะมีค่าเท่ากันนะครับส่วนความเร็วให้มาแล้วคือ340นะ ก็ตัดทอนกันครับ ตัดดิ 2 1 2 2 7 14 2 0ไม่2ไปเลยก็ได้ครับ2 3 2 4 2 8 16 2 50อะไรต่อ หารมาได้จับหารเลยกัน85หารอะไรครับ34ใส่จุดเติม0เนี่ยบล็อก8ได้32 8 4ไหม8 4ก็ลองคูณดู4 5 20 4 8 3 2 33 34ก็ตอบ 0.4 เนี่ย โอเคนะก็ตอบ 0.4 วินาที เรื่องการสะท้อนกลับอย่าลืมนะครับ1ถ้าให้เวลามาหาร2ถ้าให้ระยะทางมาคูณ2เพราะระยะทางต้องไปกลับเวลาต้องไปกลับจะสอดคล้องกันพอดีนะครับ ข้อ18นะครับสถานีวิทยุแห่งหนึ่งส่งกระจายเสียงสถานี วิทยุเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะ วิทยุนะครับเป็นคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้า เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่มีความเร็ว เท่าแสง คืออะไรนะ c เท่ากับ3คูณ10ยกกำลัง8เมตร per sec อันนี้ต้องระวังนะถ้าไม่มี concept ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถคำนวณได้นะครับ อันนี้เข้าสู่ธรรมดานะฮะ v lambda f นะฮะ คลื่นเมื่อไหร่ก็ v lambda f นะครับ โจทย์ถามอะไรนะ ความยาวคลื่นก็คือ lambda lambda เท่ากับ v ส่วน f เห็นไหมสังเกตข้อนี้เขาจะให้ v มานะคุณต้องรู้เอง v ของคุณคืออะไร คืออะไรฮะ3คูณ10ยกกำลัง8ความถี่ฮะ 93.75 เมกะเฮิรตซ์เมกะ10กำลังอะไรฮะ6เนี่ยก็จับหารกันก็ตอบนะครับ แต่ก็ต้อง ฝึกประมาณนะครับ เอามาดูการคิดก่อนนะฮะ6กับ8ก็ได้2นะครับ เรารู้แล้วคือ10ยกกำลัง2ที่เหลือก็3ส่วนตีไปสัก94อ่ะตีไป94นะครับ เราก็หารดูครับ94หารอะไรนะ หาร3เอา300เลยก็ได้หาร300เลยครับเนี่ย คุณก็ลองดูครับบล็อก1ตัวบล็อก1ตัว9อะไรได้30 9 3 9 3 3 4 2ทด1 3 9 3 9 27ใช่ไหม27เป็น28นะครับลบกันได้8 9เหลือ1ใส่จุดเติม0บล็อก1ตัว9 2นะก็ประมาณ3 2เพราะทำไมอันนี้เราปัดขึ้นคำตอบก็ต้องมันจึงได้ 3.1 คำตอบได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบข้อไหนนะ 3.2 ไม่ถึง 3.6 อยู่แล้วครับ เพราะต้องหารมากค่าจะได้น้อยเมื่อกี้มันได้ 3.1 นั้น คำตอบที่แท้จริงก็ต้องได้เป็นไงฮะสูงขึ้นกว่า 3.1 นิดนึงก็คือ 3.2 นะครับถ้าไม่ประมาณตายเลยนะครับ 93.75 หากันสนุกเลยนะ ต่อไปครับข้อ 19 ไอโซโทป นะไอโซโทปอันนี้เรื่องไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์จำได้ไหม ไอโซโทป ไอ โซโทน ไอ โซบา ไอโซโทปจำปอปาคือโปรตอนโปรตอนเท่า ไอโซโทนคือนิวตรอนเท่า ไอโซบาร์คือ ข้างบนเท่าบนเท่าคือมวลเท่าครับ ข้างบนคือมวลนะ AZ โอเคอันนี้แค่เสริมไม่เฉยครับไม่เกี่ยวกับข้อนี้นะครับเพราะเห็นเรื่องไอโซโทปแต่อันนี้เป็นเรื่อง ครึ่งชีวิตนะครับเรื่องครึ่งชีวิตเขาให้เวลาครึ่งชีวิตไปแล้วคืออะไร ทีใหญ่นะครับ15ชั่วโมงเมื่อผ่านไป60ชั่วโมง จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ลองตั้งเลยครับจากวิธีง่ายถามเป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ตั้งเลยเดิมเท่าไหร่ครับ100ผ่านไป ครึ่งชีวิตก็คือ15วันก็จะเหลือ50ถูกไหมครับ ไปอีก15วันนะ ก็เหลืออะไร25อีก15วันครับ เท่าไหร่ 12.5 ให้ครบ60นะ ไปอีก15ชั่วโมง ครบ30แล้วเนี่ย เอา2หารเรื่อยๆครับ2 62 2.6.25 ทันไหมครับ 6.25 เห็นไหม เพราะนั้นนับดูครับ15 15 15 15ทั้งหมดนี้คือ60ชั่วโมง เขาบอกจำนวนสารตั้งต้นนิวเคลียส นี้จะสลายตัวไปแล้วกี่ประมาณอันนี้เหลือนะมาดูให้ดีนะครับข้อนี้ก็โจทย์ เขาถามว่าสลายอันตรายนะครับข้อนี้โชคดีนะที่ไม่มีคำว่า6 จุดเลยนะ25มี 6.25 บางคนตอบไปเลยนะครับอันนี้คือเหลือนะ เหลือ เขาบอกสลายก็ต้องเอาไปลบจาก100นะฮะเนี่ย 6.25 อันนี้คือเหลือ อันนี้คือตั้งต้นนะ เพราะนั้นสลายก็เท่าไหร่ครับมาลบกันนะฮะสลายก็ลบกันนะฮะเป็น5 7 จุด อันนี้9เหลือ3 9 13.75% ก็ตอบข้อไหนนะฮะ ก็ตอบ94นะ ทันไหมครับนี่คือการคิดเรื่อง ครึ่งชีวิตนะครับ ต่อไปข้อ 20 นะครับ จากความสัมพันธ์มวล และพลังงานนะฮะมวลและพลังงานของไอน์สไตน์สูตรไอน์สไตน์ว่าไง E เท่ากับ mc square นี่เป็นบิดาแห่งฟิสิกส์นะครับต้องจำสูตรได้นะครับ E เท่ากับ mc square จงคำนวณหาพลังงานที่เกิดขึ้นกับมวลยูเรเนียม1มิลลิกรัมมีค่าเท่าไหร่ ก็แทนค่าไปนะครับ มวลเท่าไหร่นะ1มิลลิฮะมิลลิ10กำลังลบอะไร3กรัมเปลี่ยนจากกรัมเป็นกิโลกรัมอีกลบ3ทันไหมครับ ทันไหม ลบ3ตรงนี้คือมิล ลบ3ตรงนี้คือกรัมโอเคไหมฮะเนี่ยมิล ลบ3กรัม ลบ3ก็คือลบ6นั่นเองนะฮะ อันนี้คือ m นะ c ก็คืออะไรฮะ3คูณ10ยกกำลัง8เป็นความเร็วของแสงนะ ทันไหมครับเอาคิดนะ ยกกำลัง2ฮะ3 3 9นะ อันนี้ ท่อนนี้ได้อะไรนะฮะ10ยกกำลังลบ6 8 2 16 8 2 16ลบ6กับบวก16ตัดกันเหลือ10 9คูณ10ยกกำลัง10จูล ข้อไหนดีครับ9คูณ10ยกกำลัง10จูลเห็นไหมฮะ ทันไหมครับ โอเคนะครับคลิปที่2ตัวนี้ก็จบข้อ20นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับในข้อ21ต่อไปนะครับสวัสดีครับ